ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พอดีผมมาเดินดูสำรวจดูเห็ดในสวนนะครับว่าช่วงนี้มีเห็ดเกิดหรือเปล่าอ่าสำรวจดูเห็ด เห็ดโคนนะครับ หรือว่าเห็ดปลวกนะครับ ไม่ได้สำรวจธรรมดานะ เอาเตรียมตะกงตะกร้า <laughs> มาใส่ด้วย เตรียมมีดมาจิ้มเอาเห็ดด้วย แต่ว่ามาเจอต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ในสวนนี่แหละ เป็นต้นไม้ที่ผมถือว่าชอบสุดๆเลยชนิดนี้นะครับ เขาไม่ค่อยมีปัญปัญหาเรื่องแมลง ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมลง แล้วก็มันตรง เนื้อไม้คุณภาพดี แล้วก็เป็นไม้ดอกหอม ดอกรับประทานได้ด้วย ลวกกินกับน้ำพริกได้ ผัดไข่ได้ แล้วก็ทำเป็นชา อ่า ทำเป็นชาไว้ชงกินได้นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็คือต้นพยอมนะครับ พอมาเจอเนี่ย ไม่ได้เจอต้นนี้นะครับ <laughs> เจอลักษณะพิเศษของเขา ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ให้ดู อยากจะอธิบายจุดเด่นของเขาแล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ย ว่าตอนเราปลูกแรกๆเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วพอโตมามันก็จะตรงแบบนี้เองนะครับ พยอมที่สวนผมเนี่ยมีอยู่ น่าจะเกินห้าร้อยอยู่นะที่ปลูกปลูกไปนะครับ เพราะว่าผมปลูกหลายรุ่นมาก ปลูกเสริมเข้าไปเรื่อยนะครับ อย่างปีนี้ก็มีปลูกเสริมไปเป็นสิบนะ เสริมเข้าไป ชุดใหญ่ๆมันก็โอ้โหขนาดต้นขาแล้วนะครับ ผมก็ปลูกกระจายกันไปทั่วทั้งสวนนะครับ ด้วยหวังว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ที่เขาผลิดอกบานสะพรั่งเนี่ย ไม่ว่าสายลมจะพัดพามาจากทิศทางใดนะครับ ก็ด้วยหวังว่าที่นี่คงจะหอมอบอวลไปด้วยกลิ่นของดอกไม้ป่ามวลดอกไม้ป่าของดอกพยอมนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอ่ะพอผมมาเห็นต้นต้นไม้ตามลักษณะตอนที่มันเล็กๆเนี่ย ผมก็นึกถึงไปถึงวันแรกที่ผมเดินทางไปซื้อกล้าไม้ต้นพยอมนะครับ ก็ด้วยความว่าไม่รู้นั่นแหละ คือไม้พยอมเนี่ยเป็นไม้ที่ถิ่นผมเนี่ยไม่มีนะครับ เป็นไม่ไม่ใช่ไม้พื้นถิ่น ก็ไปเจอกล้าไม้เล็กๆที่เขาปลูกอยู่ในถุงเพาะชำเนี่ย มันเป็นต้นที่แบบมันมีแขนงเกิดเต็มเลยอะ่ะ เหมือนกล้าไม้เหลือเลือกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เอา ก็ไม่ได้ซื้อวันนั้นก็สั่งเขา สั่งเขาบอกว่าเอาห้าร้อยต้น ต้นพยอม แล้วก็ไม่เอาแบบที่มันแตกแขนงแบบนี้ ขอให้มันเป็นต้นเดี่ยวๆขึ้นมาเหมือนต้นสักต้นอะไรแบบเนี้ย ไอ้ร้านขายเขาก็บอกว่าไอ้พยอมมันก็อย่างนี้แหละ ปลูกๆไปเดี๋ยวมันก็ตรง ไอ้เราก็จริงหรือเปล่า ไอ้ด้วยความว่าเราไม่รู้อะเนาะ พอ พอเขาจัดส่งมาให้เขาก็เอามาได้ประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อย ต้นนี่แหละ แล้วมันก็มีต้นดีๆอยู่แค่สักร้อยเอง ที่เหลือก็แตก แตกแขนงอ่ะ ไอ้ต้นที่ตรงๆเป็นต้นเล็กๆนะครับ ต้นกล้าเล็กๆ สูงสัก อ่า สองคืบมือ อ่า เป็นต้นเล็กๆเนี่ยยังไม่แตกแขนง แต่ต้นที่เขาอีกส่วนหนึ่งที่มัน มันเยอะหน่อยเนี่ย มันสูงระดับหัวเข่าแล้วนะครับ แล้วก็แตกแขนงเต็มเลย แตกเป็นแขนงเล็กๆ ไม่ใช่แตกกิ่งนะครับ คือแตกแขนงเนี่ย แตกมาจากกอเดียวกัน เง่าเดียวกัน เป็นหลายๆต้น ป- ประมาณนั้นแหละ ไอ้แล้วก็โห คือติเขาเลยแหละ บอก อุ๊ย ทำไมเอาอย่างนี้มาให้ มีต้นดีนิดเดียวเองอะไรเงี้ย เขาก็พูดคำเดิมแหละ เออ เออ ปลูก ปลูกไปเหอะ เขาบอกว่ามันปลูกไปเหอะ เดี๋ยวมันก็ตรงเองตามธรรมชาติเหมือนกัน ก็พอปลูกไปผ่านเวลา สองปี สามปีนะครับ ถึงอ๋อ ถึงเข้าใจ ทุกวันนี้ พยอมผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมมีที่ไปเก็บเมล็ด เก็บเมล็ดแล้วก็มาเพาะเองนะครับ ก็แนะนำเลย ท่านไหนอยู่ใกล้ปั๊ม ปั๊มปตท.นะครับ ตามปั๊มน้ำมันไปเก็บเอาเลยถึงฤดูกาลของเขา หล่นเต็มดินนะครับ เพราะว่าตามปั๊มน้ำมัน เขาชอบเอาไม้พยอมไปปลูกนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ย มันก็ตรงตามธรรมชาตินะ ดูดิ แต่ตอนเล็กๆมันจะเป็นอย่างนี้ ผมจะพาไปดูทีนี้ แต่ต้นนี้ก็ถือว่าเขา เขาตั้งหลักได้แล้วนะ เนี่ยโดยลักษณะนิสัยนะครับ พยอมเนี่ย ตอนปลูกแรกๆเหมือนกัน มันไม่ยอมโตไม่ยอมตรงขึ้นไปเลยนะ จนกว่ามันจะแบบนี้แหละ แตกกิ่งออกไปข้างบ้าง จนสุดท้ายเนี่ย มันจะเลือกกิ่งที่มันจะโตเป็นต้นมันจริงๆนะครับ เนี่ย อย่างต้นนี้เพิ่งเลือกกิ่งได้ปีนี้นะครับเนี่ย ได้ยอดนี้ขึ้นไปเนี่ย คือนี่แหละจะกลายเป็นลำต้นตรงๆของเขานะครับ เมื่อกิ่งนี้โตได้สักขนาดแขนเนี่ย ไอ้กิ่งเล็กๆพวกนี้ พวกนี้เดี๋ยวมันสลัดออกเองนะครับ เห็นไหม ปลูกแรกๆมันจะอย่างนี้แหละ มันไม่ได้ตรงขึ้นไปเป็นต้นเดี่ยวๆเลยนะครับ ไม่เหมือนต้นสักไม่เหมือนยางนานะ อย่างยางนาต้นข้างหน้านะครับ เห็นไหม มันขึ้นไปตรงเลย อย่างมะฮอกกานีเหมือนกัน มะฮอกกานีเขาขึ้นตรงอย่างนี้เลย ส่วนไอ้พยอมเนี่ย มันไปอย่างนี้ก่อนเนี่ย แตกไปเฉยๆอย่างนี้ พอตั้งหลักได้ได้กิ่งที่จะโตถึงจะโตไปอย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูต้นอื่นๆด้วยนะครับ ท่านไหนที่ปลูกพยอมแรกๆนะครับ ก็ทำใจ ทำใจสบายๆ เดี๋ยวมันโตของมันเอง เดี๋ยวมัน มันตรงของมันเองนะครับ ไม่ต้องไปดัดนะ หลาย หลายท่านเนี่ย คือ อ่ะ เล่าให้ฟังก่อนว่า ต้นไม้ที่สวนผม ผมไม่ได้ใช้ไม้ไผ่ปักแล้วก็ดัดแล้วก็ผูกขึ้นไปไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ เห็นหลายท่านทำก็ทำได้ถ้าอยากจะทำนะครับ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นการงานที่เกินหน้าที่ของมนุษย์นะครับ ก็ไม่ต้องดัดหรอก ถึงแม้ไม้มันจะดัดได้นั่นแหละ ผมดัดเพียงเพียงบางชนิดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดัดโดยด้วยกระบวนการที่ว่าใช้ไม้ไผ่ดัดนะครับ อ่ะ ดูนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้อ่าพยอมต้นนี้ตอนเล็กๆก็เหมือนกันเนี่ยคดๆเคี้ยวๆเนี่ยรอยเดิมเขา พอเขาตั้งหลักได้ต้นนี้ก็โอ้โหไปเลยนู่น ตรงเดะเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยพยอมคดๆเคี้ยวๆนะครับเขามีราคาแพงมากกว่าต้นตรงๆนะครับ ถ้าเป็นไม้ขุดล้อมเนาะ แต่ที่สวนผมอะผมว่า ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบ สามสิบหรือเปล่าที่มันมีคดๆเคี้ยวๆไม่กี่ต้นอะแต่ที่คดๆเคี้ยวๆสวยๆจริงๆอะก็มีไม่ถึง ไม่ถึงสิบยี่สิบต้นหรอกแต่ส่วนใหญ่มันตรงโดยธรรมชาตินะครับ นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เพิ่งตั้งหลักได้นะ เห็นไหมเขาเขาเขามาแตก แตกแขนงไอ้แตกกิ่งตรงเนี้ย น่าจะเสียเวลาไปเป็นปีเหมือนกันกว่าจะตั้งหลักตัวนี้ได้ก็โตละทีนี้ พวกนี้มาปลูกยุคหลังนะครับเนี่ยผมเสริมเข้าไปเนี่ยดูไม้ยุคแรกมันโตอย่างนี้แหละ ก็มาเสริมเข้าไป ตรงไหนมีแสงตรงไหนว่างมีต้นไม้ตรงไหนตาย ตายไปก็เอาต้นใหม่มาเสริมนะครับ พยอมพยอม มันน่าปลูกจริงๆนะพยอมเนี่ยสำหรับผมผมคิดว่า มันไม่มีโรคเลยอะ คืออย่างยางนาก็ เออยางนาก็น่าปลูกเหมือนกันแต่ว่ายางนาต้องพื้นที่เหมาะสมหน่อยนะครับอ่าส่วนพยอมเนี่ยมันทนแล้งด้วยพื้นที่ที่ดอนมันก็ปลูกได้ นะครับ แล้วก็เกิดเหตุได้เหมือนกันเหมือนกันกับยางนา ส่วนพยุงพยุงมันก็จะมีปัญหาปัญหาหน่อยเรื่องมะลงแมลงเรื่องด้วงนะครับ ส่วนพยอมนี่ไม่มีเลยปัญหาเรื่องมะลงแมลงนี่ไม่เห็นมีเลยนะครับ พยอมอ่ะเดี๋ยวเดินไปสำรวจดูโซนอื่นด้วย มาเจออีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้จะดูลักษณะแล้วจะชัดชัดกว่าต้นเมื่อกี้อีกนะ ว่าเนี่ยเขาจะไม่ตรงแบบนี้แหละโน้มๆซึ่งถ้ามันไม่ไม่ตรงเลยแล้วมันไป โตทรงนี้เลยนะจะสวยมากนะก็จะเป็นพยอมลีลาไปเนาะแต่ว่า ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะแตก แตกลำต้นแถวๆนี้แหละ เนี่ย มันจะแตกกิ่งใหม่แถวๆนี้นะครับแล้วก็จะตรงขึ้นไป นี่อุตส่าห์มาปลูกใส่ที่หลังนะ ก็ได้เผื่อว่ามันจะโน้ม โน้มออกไปตรงตรงนี้เป็นถนนนะครับโน้มออกไปให้โอ้โหสวยๆอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเล็กๆก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวโตมามันก็อาจจะตรงเอง มันจะเลือกกิ่งตรงแบบผมว่านั่นแหละ ก็เดินดูต้นพยอมไปด้วยนะครับ แล้วก็สำรวจดูเห็ดไปด้วยนี่แหละ ก็พยายามจะเดินไปโซนที่มันเคยเกิดเกิดเห็ดนะครับ เห็ดพวกนี้ไอเห็ด เห็ดโคนเนี่ยที่ผมหาอยู่เนี่ย มันเกิดโซนไหนก็เกิดโซนเดิมนะครับ โซนที่มีจอมปลวกนั่นแหละ อ่าดูนี่ก็พยอมนะครับเนี่ย ตรงขึ้นไปนู่นเลย สิบกว่าเมตรแล้วนะครับ เนี่ยพวกนี้น่าจะชุดแรกนะ ต้นใหญ่เลย สวยงามเลย พยอมพยอม นี่ก็ใช่นะเนี่ย ใกล้ๆกันเนี่ย ดูดิ นี่ก็ตรงขึ้นไปนู่น โอ้โห อันนี้ก็ไซส์เล็กลดหลั่นลงลงมาหน่อย แต่น่าจะชุดชุดแรกเหมือนกัน ชุด เจ็ดแปด ปีก่อน <coughs> เดินหาต่อ โซนนี้โอ้โห เมื่อก่อนในเห็ดเกิดเยอะมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ใหญ่ๆ สวยๆนะครับ แล้วก็จะลาจากจรไปแล้ว ก็สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ <laughs> ทำใจสบายๆนะครับ ที่ปลูกพยอมไป เดี๋ยวเขาตรงของเขาเอง อ่า เขาอยู่ในถุงเพาะชำ เขาจะแตกแขนงแตกอะไรก็ไม่เป็นไร ไม่ต้อง ไม่ต้องไปแต่งกิ่งแต่งอะไรให้ลำบากด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาตรงของเขาเอง ปลูกไปก่อน โอ้ นี่ไซส์นี้งามนะครับ ไซส์นี้ โอ้โห เยอะนะครับ ไซส์นี้ ไซส์ชุดแรกเนี่ย โอ้โห ตรงขึ้นไป สิบห้าสิบหก เมตรได้นะครับ แต่ที่สวนผมยังไม่ออกดอกนะ แต่ผมเห็นหลายสวนนะ เจ็ดแปด ปีเริ่มออกดอกกันแล้ว ก็รอลุ้นกันว่าสักปีหน้าอาจจะได้ออกดอก ได้ดมกลิ่นดอกเขาอาจจะได้เก็บดอกเขาไป ทำเป็นชาไว้ชงได้ด้วยเนาะ ก็รอลุ้นกันอีกสักปีสองปีดูว่ามันจะออกดอกไหม โอ้ไซส์งามๆเลยนะครับไซส์นี้ เนี่ยก็ต้องล่องรอยของเขาโคนต้นเขาก็ไม่ตรงนะ เพราะมันมันคงแตกแขนงแตกกิ่งเล็กๆนั่นแหละตอนนั้น แล้วก็กว่าจะเลือกลำต้นจริงได้เนาะ ตรงดีจริงๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็คงเป็นชุดปลูกไปเมื่อสัก สองสาม ปีก่อนนะครับ เห็นไหม ข้างล่างเขาก็แตกแขนงแบบนี้แหละ ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติเลย จนเขามาเลือกลำต้นด้านขวามือนะครับ ได้เนี่ย ก็ค่อยตรงไป กิ่งด้านซ้ายมือที่เคยเป็นแขนงของเขาก็แห้งเหี่ยว เตรียมตัวตายไปแล้วนะครับเนี่ย เขาก็เลือกลำต้นได้แล้ว เตรียมโตนะครับทีนี้ อ่ะ ไปแล้วนะครับทีนี้ ก็พามาดูต้นพยอมนะครับ แล้วก็ลักษณะพิเศษของเขาว่าก่อนที่เขาจะตรงสวยงามเนี่ย ก็ตอนเล็กๆก็เป็นประมาณนี้แหละ